สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะดีเจคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนั่นเองนะครับ เมื่อวานลืมลงคลิปนะครับไม่ได้ลืมหรอกนะครับ แต่ว่าเอ่อไม่อยากทำคลิปนะครับเนื่องจากว่าไม่ค่อยโอเคนะครับไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นั่นเองนะครับวันนี้มาลงคลิปนะครับให้ดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นตัวอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับวันนี้จะอยู่กับตัวที่สองนะครับที่อยู่ในแพ็คนะครับสุ่มแสงมืดเดือนนี้นะครับก็คือตัวน้องไอไวซูชินั่นเองนะครับเด็กปั้นซูชิหลังวัดที่เป็นฉายาเลื่องลือกันนั่นเองนะครับสำหรับไวซูชินะครับนะเป็น damage ธาตุมืดที่รองเป็นอันดับสองนะครับเนาะรองจากบอสมืดนั่นเองนะครับผมนั่นเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างณปัจจุบันนั่นเองนะครับผมนะอ่าตัวนี้นะครับเป็นไหวพริบธาตุมืดนะครับการเคลื่อนที่กับโจมตีเนี่ยค่อนข้างช้าเนาะน้องค่อยๆกระดึบทั้งหมดเลยนะครับ skill หนึ่งครับเป็น skill ที่มี damage นะครับเป็น damage ยกเลิกฟื้นฟูแล้วก็ stun นะครับ skill นี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เลยเนาะ skill ที่สองครับเป็น skill ยกเลิกอมตะ damage แล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะนะครับอันนี้ค่อนข้างพิเศษหน่อยก็คือกว้างถึง สามร้อยเก้าสิบ เลยนะครับ skill สองนะ skill ปั้นซูชิ skill แรกจะมี stun แต่ไม่ทะลุอมตะครับสามร้อยหกสิบ skill ที่สองเนี่ยนะครับสามร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามีทะลุอมตะนั่นเองนะครับผมนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวที่จะยิงถึงบาล็อกถึงบอสพืชได้นั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะตัวนี้เคยเป็นตัวที่ damage ธาตุมืดเนี่ยสูงที่สุดแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ไอตัวซูชิมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคนใช้กันเยอะมาก เนื่องจากว่าในยุคนั้นนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไอตัวบอสมืดมันยังไม่มา แล้วก็ตัวที่ damage แรงที่สุดในตอนนั้นก็คือจะเป็นบาล็อกนะครับบาล็อกเป็นสายไหวพริบธาตุแสงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไวซูชิเนี่ยจะกลายเป็นตัวที่เป็นแบบ เหมือนเป็นคู่ปรับนะครับกับตัวอ่าบาล็อกเนี่ยมาพักหนึ่งนะครับพอแบบอ่าเป็นคู่ปรับกันมาพักหนึ่งเนี่ยนะครับบอสมืดออกมานะครับบอสมืดก็เลยมาชิงตำแหน่งไอไวซูชิออกไปนะครับเนาะไอไวซูชิเลยกลายเป็นเบอร์สองนะครับเบอร์หนึ่งกลายเป็นบอสมืดใน damage ธาตุมืดนั่นเองนะครับผมนะอ่ะข้อดีของตัวนี้ยังไม่ได้หมดแค่นี้ครับตัวนี้เป็น damage สอง skill ครับตามที่เห็นครับ skill หนึ่ง skill ที่สองเป็นทำ damage ทั้งคู่เลย สามพันเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดทั้งสองอันเนาะนะครับเกิน สามพัน หมดเลย skill ความสามารถอันแรกครับก็คือมี ลาสแอทแทค ครับอย่างน้อยครับถ้าเราใช้แค่แบบ แปดดาว hyper ร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ยมันออกมาแล้วมันตายเนี่ยมันติด damage ทั้งสอง skill skill ใดก็ได้เป็น damage เหมือนกันนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวที่ติด last attack แล้วคุ้มนะครับเพราะยังไงก็ออก damage ครับความสามารถที่สองครับก็คือทำให้สายพลังเนี่ยไม่มีต้านทักษะในยุคที่ซูชิออกมาเนี่ยไอตัวไว้ออกมาเนี่ยนะครับช่วงนั้นเนี่ยเหมือนจะมีอนุบิสนะครับเหมือนมีมายากลนะครับเหมือนมีอัศวินที่ค่อนข้างจะถึกมากแล้วก็ฆ่ายากมากๆนะครับการมีไอไว้เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้สายพลังธาตุแสงนะนั้นเน้นๆว่าสายพลังธาตุแสงเนี่ย หายเลยก็คือกำจัดได้ง่ายมากนั่นเองนะครับเนาะแต่ว่าณปัจจุบันก็ยังใช้ได้ครับสำหรับตัวที่เป็นสายพลังอยู่ก็จะสามารถ ยิงตายได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีต้าน skill นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ความสามารถผมได้เป็นร่างโคลนบวกนะนะครับเป็นตัวแรกๆเลยที่มีร่างโคลนบวกเนาะนะครับเดี๋ยวไปดู skill กันใน stage ดีกว่าครับพูดมาเยอะแล้วนะครับคนรอดูรีวิว <laughs> โอเคไปดูใน stage นะครับว่า skill เป็นยังไงแล้วก็ความแม่นยงแม่นยำนะครับเป็นยังไงเนาะมีคงมีข้ามไหมก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะผมก็ไม่ได้จับไว้ซูชิเนี่ย มาเข้าทีมค่อนข้างจะนานแล้วนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูว่าล่าสุดจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับแล้วเกมก็หมุน <laughs> นี่ผมอัดคลิป คือแบบดึกมากนี่คือมันยังจะหมุนอีกเหรอ อะละหมุนในช่วงเวลาที่เราอัดคลิปอีกแล้วนะเกม มาดูด่านนี้กันเลยนะครับผมนะว่า จะเป็นยังไงนะครับนะไว้ซูชิ อัพแร่มา เดี๋ยวให้ศัตรูมันวิ่งมาหน่อยนึงนะครับวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน เราจะปล่อยซูชิไปนี่ติดร่างโคลนด้วยไปไง นี่อันนี้ skill ที่หนึ่งโบอ่าลดไปประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill หนึ่ง skill ที่สองสายพานนี่ก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ไม่ได้แตกต่างกันมากเนาะอันนี้เราไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุนะครับเราไม่ได้ใส่เกียร์เพิ่ม damage skill อย่างมายองเนสเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใส่เนี่ย damage ก็คือบอสยังไงก็หมดหลอดนั่นเองนะครับนะนี่ตายปั๊บติด last attack ครับไปไง <laughs> แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับก็ออกได้เหมือนกันแต่ผมเท่าที่ทดสอบมานะ last attack เนี่ยจะติด skill สองมากกว่าก็คือ skill ที่มันทะลุอมตะนั่นเองนะครับนะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูแม่นยำดีกว่าว่าแม่นยำแค่ไหนนะครับสำหรับ skill นะ อ่า skill เขาแม่นยำแค่ไหนพื้นฐานนะไปดูกันเลยนะครับในด่านนี้ เข้าเกมมาปล่อยให้บอสวิ่งมาก่อนมาคูณสองมาเลย แล้วเราก็จะปล่อยซูชิ ซูชิออกติดอ่าร่างโคลนบ่อยมากนะครับบอกเลยนี่ออกอีกแล้ว ทำ damage สิทำ damage skill ไหนก็ได้ damage เหมือนกัน เอ๊บอ่ะอันนี้ skill หนึ่งครับ stun เป็นไงโดนหมดครับนี่แน่ค่อนข้างแรงด้วยเป็นไง <laughs> ถึงไว้ซูชิจะค่อนข้างช้าหน่อยนะถึงมันจะแบบกว่าจะเดินกว่าจะใช้ skill เนี่ยมันจะช้าหน่อยแต่ว่าถ้ามันใช้ skill ไปแล้วโดนเนี่ยก็คือขึ้นสวรรค์หมดทุกตัวผม คือผมการันตีเลยว่ายังไงขึ้นสวรรค์ครับ ถ้ามันโดนนะ ถ้ามันได้ใช้ skill แล้วก็ถ้าโดนเนี่ย ก็คือขึ้นสวรรค์หมดทุกตัวนะครับ โดยเฉพาะสายพลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ถ้าเจอกินโทกินะครับ กินโทกิจะยืนได้ไหมนะครับ เพราะว่าไอ้ไวซูชิเนี่ย มันทำให้สายพลังเนี่ยไม่มีต้าน skill เพราะฉะนั้นตัว damage ของไอ้ไว้เนี่ยจะเข้าเนื้อตัวกินโทกิแบบเต็มๆนั่นเองนะครับผมเนาะ ก็คือรับกันแบบเต็มๆเลยนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันใน พี วี พี ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปไปดูกันเลยนะจ๊ะ ไป เริ่มใหม่ไปเลย ดู พี วี พี เลยครับว่าไอ้ไว้ซูชิจะยังสมสมฉายาเด็กปั้นซูชิหลังวัดอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเอามาเล่นในปัจจุบัน โอ้โห แล้วเราก็คือแบบเจอแบบตึงๆ เราเจอแต่แบบตึงๆอ่ะ <laughs> โอ้ยตึงมาก อ่ะลองดูนะครับ อ่าอาจจะแพ้ได้เพราะว่าเขาเก้าดาว max ครึ่งทีมอะแต่เราเก้าดาว max เราไม่ถึง อ่ะซูชิออกมาฮะ ซูชิไม่ได้ใช้ skill ซูชิออกมาแต่ซูชิไม่ได้ใช้ skill เอ๊บ ซูชิออกมาหน่อยเร็ว ออกมาแล้วด้วยนี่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 ติดติดนี่นี่เป็นไงเป็นไง <laughs> กินโทกิครับ กินโทกิไปแล้วเบาช้างเหลือเบาช้างเบาช้างยังไหวไปเบาช้างนี่นี่ <laughs> ไม่รอดนะครับสายพลังนะนะครับคือมันเขียนชัดเจนเนี่ยความสามารถของมันก็คือทำให้สายพลังเนี่ยไม่มีต้าน skill อยู่เนาะมันก็เลยทำให้สายพลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธาตุใดๆก็ตามเนี่ยต้าน skill มันจะหายไปเลยทำให้มันโจมตีเข้าเนื้อแบบเต็มๆนะครับแต่ก็อย่างว่าครับอ่ามันไม่ใช่สายพลังธาตุแสงเนาะถ้าเป็นสายพลังธาตุแสงเนี่ยจะตายไวกว่านี้แต่อันนี้เนี่ยมันเป็นสายพลังที่เป็นธาตุมืดนะครับที่เป็นธาตุน้ำไม้ไฟพวกนี้มันก็เลยจะค่อนข้างเสมอธาตุนะครับทำให้มันอาจจะไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นสายพลังแสงเนี่ยอันนี้คือปลิวยังไงก็ปลิวนั่นเองนะครับนะ ไม่ไง <laughs> ชิลไหม แหมเป็นไงสำหรับไวซูชินี่ ไปดูกันต่อครับไปดูกันต่อทดสอบกันยาวๆเลยอยากจะรู้ว่าอ่าตั้งแต่ได้บอสมืดใช่ไหมตั้งแต่ได้บอสมืดมาไอ้ไวซูชิผมก็หลุดทีมนะครับไปนอนคลังเอาไว้ยาวๆเลยนะครับผมก็ไม่ได้จับมาเล่นนานละนะครับอันนี้คือเอามาเล่นคู่กันเลยให้มันรู้กันไปเลยว่าถ้าเล่นคู่กันจะเป็นยังไง อุ้ยทีมนี้ยังยังอยู่กับ combo หยุดเวลานี่นาใช่ไหม ยังเป็นหยุดเวลาอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหหยุดเวลาห้าตัวเลยเหรอ เราต่อต้านหยุดเวลาเรามีแค่ สองตัว จะไหวไหมเนี่ย เล็มโอเล็มเล็มเกียร์ดีเกินไป ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน โอ้ตัวบินขอข้ามจ้า อ่าเก้าดาวแม็กสามตัวนะครับมีบอสมืดเอ้ยมีตัวใหม่ลองประมือกับตัวใหม่ดูดีไหม อ่าเขามีสายพลังอยู่สองตัวนะครับนะโอ้โหอัปเกรดธาตุด้วยป่ะ อือหือไกลทองอ่ะลองดูลองดู ลองเล่นดูก่อนจ้า น่าจะแพ้เพราะเพราะ damage มันมันน่าจะพุ่งเกินอ่ะเพราะว่าเขาอัปเกรดหลายหลายหลายชิ้นเกิน <laughs> เราอัปเกรดแสงมืดแค่สองชิ้นเอง ไอ้ไว้ซูชิว่ายังไง ยิงให้แตกมา ให้สมอ่าให้สมสมญานามหน่อยไหมฉายาเด็กปั้นซูชิหลังวัดไม่ได้มาง่ายๆ <laughs> ถ้าใครยังจำได้เนาะนะครับคือตอนที่มันมาแรกๆนี่คือมันเป็นตัวที่แบบโอ้โห damage แรงมากในบรรดาธาตุมืดนี่คือแบบนี่คืออันดับหนึ่งเลยนะครับตอนนั้นตอนที่บอสมืดยังไม่มาเนี่ยตัวนี้คืออันดับหนึ่งครับบอกเลย เอาละเราโดนพัดกลับมาฮะ คางูระวิ่งมาสวนด้วย damage ไปทีนึง เบาช้างยื้อได้ไหม นี่เราแทบไม่ใช้ item เลยเนี่ย <laughs> เบาช้างรอดไหมเบาช้างก็ไม่รอด <laughs> ซูชิยังอยู่ไหม นี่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  ยังมันยังอยู่ มันยังยืนอยู่หลังบอสมืดแต่มันมันโดนมันโดนมันโดนบังมันโดนบังนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันโดนตัวอื่นบังอยู่เนาะนะครับมันเดินช้ามันเดินเลยโดนโดนบังหน่อย ไม่ไง เอ๊ะถ้าผมจะไม่ผิดนี่เบาช้างเก้าดาว max ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมเบาช้างเก้าดาว max เลยนะปกติเบาช้างเก้าดาว max มันไม่ได้ตายง่ายขนาดนี้นี่ เดี๋ยวขอดูสองเกียร์นิดนึงผมว่าเกียร์ก็สุดอยู่นะเบาช้าง อ่ะลองดูสิ ลองดูซิเบาช้างผมว่าเก้าดาว max ไหม นี่ไงเบาช้างเก้าดาว max เกียร์ก็น่าจะดีด้วย เออเกียร์ก็ดีด้วยนะหลบไอ้ต้าน skill แปดสิบนี่ก็เพียงพอละ เป็นไง <laughs> ยังสมฉายาอยู่นะยังสมฉายาอยู่นะครับผมอ่าโอเคเล่นไปต่อเล่นไปต่อโอเคมามามา มาดูซิว่ามันจะยังไหวแค่ไหนนะครับซูชิ โหตัวบินกันเยอะเขาเล่นตัวบินกันเยอะจังเลยอ่ะอันนี้คนไทยขอข้ามจ้า โอ้ยสล็อตแม่นยำธาตุปะเนี่ย โอเคสล็อตปล่อยตัวเร็ว สองจุดคือจะแพ้เพราะสล็อตนี่แหละสล็อตมันมันเถื่อนเกินนะ <laughs> คือต่อให้คุณ damage แรงแค่ไหนอะแต่ว่าเราโดน stun เราก็ไม่ได้ใช้ skill อยู่ดีมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าเขา max แค่สี่ตัวเองอะเอาลองดูเขา max เขาเก้าดาว max สี่แล้วเก้าดาว max หนึ่งสองสามอ่ะได้เปรียบเขาได้เปรียบเราหนึ่งตัวนะครับมาดูกันจะไหวปะ คือถ้าสล็อตเขาไม่เถื่อนเกินอะเราเราก็น่าจะสู้ได้อะเออคิดว่านะ เฮ้ยกด auto เฮ้ย ไม่นะ bot มันอัพแร่ไปแล้วทีนึงจบเลยอย่างนี้โอ้อย่างนี้จบ <laughs> โอ้ลืมเอา auto ออกเมื่อกี้ bot มันอัพแร่ไปก่อนสองทีมั้งทีหนึ่งหรือสองที เสียฟรีไปเลยผม โอ้แพ้เลยอย่างนี้จบเลย ในขณะที่ bot มันปล่อยตัวรัวๆ bot มันมันมันไม่อัพแร่แต่ฝั่งผมอัพแร่ไปก่อนอย่างนี้มันก็ปล่อยตัวเสียเปรียบกันอยู่แล้ว ไม่น่าเอากดเอ้ยลืมเมื่อกี้ลืมมาเราก็รีบเล่นเกินไปเราไม่ได้เอากด auto ออกแพ้เลย <laughs> บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่มันไม่มีผลหรอกแต่ว่าแบบ สำหรับผมอะมันมีผลจริงๆนะ <laughs> ถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าก็ลองสังเกตดูว่าเวลาผมเล่น พี วี พี อะผมจะกดปล่อยตัวก่อนแล้วค่อยกด auto ทีหลังเพราะว่า bot มันจะมันมันจะอัพแร่ให้ผมไง โอ้โหแพ้เลย เราปล่อยตัวได้ไม่ไม่ครบทีมครับเราไปอัพแร่ก่อนทำให้เสียจังหวะ อ่ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ่ะ โอ้ยลืมเอา auto ออก จบเลย ทีมผม อ่ะ เอาใหม่ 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 ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราพลาดไปแล้ว หาทีมใหม่ หาทีมใหม่ ขอแบบเก้าดาว max ไม่เยอะหน่อยได้ไหมโอ้ยเก้าดาว max กันเกือบทั้งทีมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย สายพลังเขาแน่นหมดเลยนะ กินโทกิกับคางุระคู่กันนี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่เลย โอ้ยลูเดียสเก้าดาว max ขอข้าม ขอข้าม ลูเดียสเก้าดาว max มัน มันเถื่อน <laughs> มันเถื่อน มันเถื่อน อ่ะ ขอข้ามไป ขอข้ามไป อืม เออ โอ้โห ทำไมทีมมันโหดขนาดนี้เนี่ย โอ้ย เก้าดาว max ทั้งทีมเลยเหรอ นี่ต่อให้ไว้ซูชิมันเก่งยังไงเนี่ย เก้าดาว max ทั้งทีมมันก็ <laughs> มันก็สู้ไม่ไหว เพราะมัน มัน มันเป็นแค่เก้าดาวธรรมดา โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมคนถึงเก่งขนาดนี้ผมไม่เข้าใจ อยู่ๆ คนก็เก่งขึ้นมาแบบอีก อีกขั้นหนึ่ง แสดงว่าผมกำลังจะขึ้นมาร์ทสอง อ่าใช่ ผมกำลังจะขึ้นมาร์ทสอง ก็ว่าอยู่ อ่ะกินโทกิ สล็อต บอสมืด อ่ะ น่าจะ น่าจะพอไว้เอาหมาเห่าไปเลย อ่ะ ลองดู ลองดูทีมนี้ ให้ ให้มันแพ้สักสองสามตาก็ได้ เพราะว่า อ่า เราจะได้ไม่ต้องแบบไปไกลกว่านี้เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจอทีมที่โหดกว่านี้ เราจะแพ้ง่ายกว่านี้ โอ้ โดนพัดกลับอีกแล้ว โอ้โห บอท บอทก็คือเต็มที่ เรารอใช้ไอเทมตอนจังหวะไปประชิดหน้าป้อม ฮึบ โอ้โห บอท <laughs> แล้วบอทมันใช้ไอเทมแบบโคตรถูกจังหวะ โคตรเกลียดบอทเลยบอทอย่างเงี้ย คือมันจะใช้ไอเทมตั้งนานมันก็ไม่ใช้นะ มันมาใช้ในตอนที่เราใช้พอดี แล้วจังหวะแบบโคตรแย่เลยอะ <laughs> โอเคจบแล้ว ถ้าเมื่อกี้บอทไม่ใช้อมตะยังไงยังไงแล้วก็ชนะ แต่เมื่อกี้คือแบบ แต่ดู skill ติดหัวนะ ติดหัวกินโตกิครับ อ่ะตาม ตาม ตามสภาพเลย โอ้โห บอทจังหวะคือแบบแย่จัดเลยอ่ะ กำลังจะแบบ แล้วกำลังจะใช้น้ำแข็งเพื่อที่จะหยุดศัตรูไว้ก่อน กดอมตะสวนเฉยเลย ไม่เก่งนะเนี่ยบอท บอท เดี๋ยวนี้บอทพัฒนา <laughs> เออ เออ เดี๋ยวนี้บอทก็พัฒนาแล้วเนี่ย เขารู้ทันเราได้ยังไงกันว่าเราจะกดไอเทม โอเค ไปกันต่อฮะ ไหน แรก แรกเหมือนจะดีใช่ไหมหลังๆ แพ้ยับเลย <laughs> โอ้มันก็น่าแพ้อยู่หรอก เก้าดาว max เกือบทั้งทีมแบบเนี้ย เฮ้ย เจสสิก้า บวกสิบเจ็ดด้วย ไม่เห็นมีใครเล่นเลย อันนี้อะไรเนี่ย ซูเปอร์ไอดอลตัวอะไรวะ อ๋อ เป็นแนวยื้อ โอเค เขาเป็นแนวยื้อ โอ้ยเพิ่งเห็นทีมนี้ บอสมืดเก้าดาวแม็กตัวหนึ่งกับ โอ้โหตาย <laughs> เฮ้ยขอลองหน่อย ขอลองกับทีมนี้หน่อย มี เอ็น เอฟ ที ตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวแปลกๆ มีบอสมืดสองตัว โหย ยิงแบบปิวเลยปะ แบบยิงหายยิงหายเลยไหม อยากอยากรู้อะ อันนี้แพ้ไม่เป็นไรอยากรู้ บอสมืดสองตัวนี่คือยิงหายเลยไหมอะ ยิงแบบยิงหายยิงหายเลยปะ เราลองดูว่าทีมเราสู้ไหวปะ เฮ้ยแต่เจสสิก้ายืนได้อะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ เจสสิก้ามันลอยอยู่ มัน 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 มันไม่โดน skill มันลอยอยู่ มันก็ยืนได้สิ เอ๊ะโหแต่บอสมืดสองตัว damage แรงมาก damage แรงสุดๆ ดูดิ บอสมืดสองตัว damage โคตรจัดเลย แล้วใส่อัปเกรดธาตุสองทั้งสองตัวด้วยนะ damage จัดมากครับ ซูชิเรายังเหลือปะเนี่ย <laughs> ซูชิเรายังเหลือไหม เอาสิ ไม่น่าเชื่อว่าการประยุกต์ใช้บาวตัวนี้มันจะดีขนาดนี้ ก็คือเน้นมาติดเฮือกสุดท้ายขวางเอาไว้แล้วก็ใช้บอสมืดยิง โอ้โห เทคนิคในการเล่นเกม LINE Rangers นี่มันก็มีเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรเลย เน้นใช้บอสมืดสองตัวกินโทกิ ใช้อ่าสล็อตอ่าแล้วก็ใช้ตัว อ่าชื่ออะไรนะ บาวไอดอลใช้บาวไอดอลเพื่อที่จะมายื้อให้ได้ เออ เฮ้ยก็โหดนะ เออเล่นแบบนี้ก็เล่นได้ เอาใครอยากจะเอาไปปรับใช้กับทีมตัวเองผมว่าก็ได้นะ ลองเอาแบบลองลองเอาไปใช้ดูก็ได้ มันก็โหดอยู่เหมือนกันนะ ผมก็แบบผมก็เกือบสวนไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น combo ที่ที่แปลกเหมือนกันนะครับไม่ค่อยเห็นเนาะแบบนี้ นี่บาวขึ้นมาเต้น <laughs> บาวบาว บาวบาวขึ้นมาเต้น โอ้ตลก <laughs> โอเค โหแต่แต่โหดครับแต่โหดเพราะ damage ของบอสมืดอัปเกรดท่าสองตัวเนี่ย มันมันค่อนข้างที่จะเยอะมากเนาะนะครับค่อนข้างสุดครับ อ่ะอีกอีกเกมนึงอ่ะเกมสุดท้ายแล้วนะครับนะ เอากดผิดกดมาสู้กับเพื่อน อ่ะอีกเกมสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ขอแบบ พลังแสงได้ไหม มีใครแบบใช้พลังแสงอยู่บ้างไหมอยากจะได้อยากให้เห็นมากเลยว่าแบบมันยิงตุ้มเดียวแล้วคือแบบพลังแสงคือมันไม่เหลือจริงๆอ่ะ โอ้อันนี้ก็เก้าดาวแม็กเกือบทั้งทีม นี่ก็ทั้งเกือบทั้งทีมเหมือนกัน ขอสักทีมให้มาประมือหน่อย สักทีมโอ้ยเดี๋ยวนะสายพลังหนึ่งสองสาม สายพลังเข้าสามตัวเลยอะอัพปะอัพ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  โอเคสายพลังเขาเน้นตัดแร่เป็นสัดส่วนใหญ่อะลองดู ทีมนี้ครับมา ทีมนี้น่าจะเสมอกันนะครับน่าน่าจะเสมอกัน ชุบ มาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เราโดน stun ก่อนนะทุกคน แล้วบอทรีบใช้ item คืออะไรบอทกลัวแพ้ขนาดนั้นเหรอบอทบอทรีบใช้ใช้ item แบบ รีบใช้ item เกินอะบอท บางทีผมก็ตามบอทไม่ทันนะ <laughs> มันคือบางบอทมันไม่ค่อยใช้ item ก่อนอะอยู่ๆก็ใช้ก่อนแบบนี้มันแปลกๆ แต่ดูเหมือนผมจะแพ้เนาะเพราะว่า combo เขาติดดีกว่าเรา อ่ะตามตามแบบเลยติดแพ้ครับแพ้แพ้ อ่ะแพ้ไปนะครับนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เลยนะครับ มันใกล้ถึงมันมันมันกำลังจะขึ้นมาสองนั่นแหละบอทมันก็เลยค่อนข้างจะโหดขนาดนี้เนาะ โดนตัดแร่ยับเลยผม มันสามตัวไอ้มันสี่ตัวเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ อ่ะแพ้ไปนะครับไม่เป็นไร แหมพอแบบ พอปิ่มปิ่มจะขึ้นมาสองนี่คือบอทโหดขึ้นทันตาเลยนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรแล้วกันแพ้ไปเนาะนะครับ สำหรับตัวซูชินะครับผมเนาะก็ประมาณนี้อันนี้คือเราไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุเราไม่ได้ใส่มายองเนสเลยแหละครับถือถ้าใครแบบไม่มีบอทมืดแต่มีไอ้ไว้ซูชินะครับแล้วแบบใส่อัปเกรดธาตุใส่รองเท้าบูทใส่ตัวมายองเนสให้เนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้ขึ้นนะครับอีกเท่าตัวเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าเกียร์มันจะโหดกว่านี้นั่นเองนะครับที่ผมใส่ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับเน้นหลบ skill ต้าน skill ลดแร่ใส่โดนแน่นอนนะครับเนาะตัวเลข damage มันก็แค่สามล้านด้วยนะครับนะมันไม่ได้เยอะ เหมือนแบบตัวก็ damage ต่างๆนานาเนาะนะครับตัวนี้มันก็ damage ก็ได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับข้อดีของตัวนี้มีมีเยอะครับก็คือทั้ง damage แรงนะครับ damage สอง skill มี last attack นะครับมีเจาะสายพลังนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เห็นตอนสู้กินโทกิตอนเกมแรกๆก็คือแบบโดนยิงเปรี้ยงก็คือก็คือตายแบบยังไงก็ตายนั่นเองนะครับผมนะแต่พอเกมหลังๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นที่บอทแหละนะครับเพราะว่าอันดับผมสูงขึ้นเนาะบอทมันก็เลยจะเก่งขึ้นนะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับใครที่มีก็ถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะนะครับผมก็แนะนำว่าให้เล่นเป็น hyper หนึ่งร้อยสี่สิบไปเถอะนะครับนะ hyper พอครับแล้วก็ใส่เกียร์ดีๆนะครับหรือใส่เกียร์ทิ้งๆเลยก็ได้ปล่อยตัวเร็วๆให้มันมาติด last attack นะครับอย่างน้อย damage เนี่ยออก skill และ skill หนึ่งก็เป็น damage พอช่วยทีมได้นั่นเองนะครับผมนะ สำหรับใครที่เข้ามาดูมันกัน <laughs> สำหรับใครที่เข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจะใหม่คลิปหน้าสักคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย